Listen to the stereo tonight, tonight, tonight. 早く Let's play a game. Listen to the stereo tonight, tonight, tonight. It's for Crayon Brown you be.
สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ KoonBoss Channel ครับวันนี้จะมาโปรโมทเซิร์ฟ mc-boss นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทคนเดียวนะฮะ mc-boss นะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะฮะ ก็หลังจากที่ปิดไปนานๆก็เปิดกันแล้วนะฮะ มาดูกฎของเซิร์ฟกันก่อนเลยนะฮะกฎของเซิร์ฟก็จะมีกฎของ member ถึง Super วี พี หนึ่งไม่พูดคำหยาบสองไม่ทำให้เซิร์ฟ lag สามไม่สร้างบ้านลอยฟ้าอ่ะและลืมบอกนะฮะ intro คนนี้ผมเป็นคนทำเองแบบมั่วๆฮะก็มั่วไปมั่วมากลายเป็นอย่างเงี้ยก็ขออภัยนะถ้าเกิดไม่ชอบใครคนใดนะฮะแต่ไปมาดูกฎของ staff ขึ้นไปนะฮะเหมือนกับกฎ Super วี Member ก็คือมีหนึ่งหนึ่งสามต่อไปข้อสี่ไม่แกล้ง member นะฮะสามห้าไม่เสกสัตว์ผิดนะฮะหกไม่แจกของให้พวก member เจ็ดไม่หื่นกามใส่ผู้หญิงนะฮะอ่ะเวนใครมันมาเกลียนช่างมันฮะนี่คือจุด spawn ฮะต่อไป donate นะฮะอ่ะถ้าเกิดทำทุกยศถ้าทำผิดกฎจะโดนปลดยศถาวรนะฮะ วี พี ห้าสิบถาวร Super วี พี นะครับก็หนึ่งร้อยทูสามสิบวันสองทูถาวร staff สามร้อยทูสิบห้าวันสี่ร้อยทูสามสิบวันห้าร้อยถาวรอ่ะอ่านกันเองแล้วกันนะฮะขี้เกียจอ่านโอเคนะต่อไปมาดูเว็บเติมนะฮะเหยียบไปเลยฮะปักถ้าเกิดจะเติมนะให้กด enter ใช้เมาส์คลิกแล้วกดใช่นะฮะก็จะขึ้นไปที่เว็บนะฮะโอเคมาดูนะฮะ free item อ่ะ free item free item ดาบหายตัวนี้มันจะเขียนชื่อ free item ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาแก้นะฮะเอาละอ่ะนี่ก็คือของเรื่องเดี๋ยวขอเพียงกันโอเคครับแล้วก็จะเป็นของ free item นะฮะอ่ะมากดกันได้เซิร์ฟนี้ผมสร้างอยู่คนเดียวนะเป็นแอดมินอยู่คนเดียวอ่ะอ่ะบางคนเฮ้ยแจกแร่ด้วยโคตรเท่แจกแร่แต่ไม่ใช่แร่จริงนะเป็นแร่ปลอมนะฮะนี่ฮะและทุกอย่างของปลอมห้ามนำไปขายครับจับได้แบน ไอ พี ฮะอ่ะแต่ไปมาดูปัญหาในเซิร์ฟบ้างฮะผมก็เปิดคนเดียวก็เงินก็ไม่ค่อยเยอะอะไรหรอกเนี่ยอาจมีการ register ใหม่มีโอกาสเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เซิร์ฟอาจพิมพ์อะไรไม่ติดมีโอกาสหลุด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระตุก lag มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ creeper ระเบิดพื้นฐานมีโอกาส ศูนย์ทับร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ยังไม่ไม่ต้องเขียนหรอก เพิ่มเติมนะฮะโยนของใน spawn ของหายเนี่ยดูฮะสักพักหนึ่ง มาโยนง่ายดีกว่า หายไปแล้วโอเคเห็นไหม หายไปแล้ว ไอ้นี่ยังไม่ได้ทันขึ้นเลยไอ้ระบบเคลียร์ขยะเงี้ยไม่ได้ทันขึ้น นี่ถ้าเกิดเกิดปัญหาเซิร์ฟแบบกระทันหันตอนที่ผมไม่อยู่ก็โทรแจ้งผมได้นะฮะ หรือทักคาริน่าไปนะครับ อี ที แปดสองห้าสามโทรได้เบอร์ศูนย์เก้าศูนย์แปดห้าสองสี่สี่นะฮะโอเค นี่ก็คือกดแล้วจะฮิวนะฮะ ก็ ต่อไปไปดูส่วนของ ส่วนของ shop มั่งเลยดีกว่า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเลยแม่งหายหมดเลยอ่ะ เออเดี๋ยวผมก็จะลง plugin Frame Shop ให้แล้วกันนะฮะ หลังจากคลิปเสร็จผมก็จะลง Frame Shop เอ้ย Frame Protector นะฮะ ไม่ใช่ Frame Shop พูดผิด หายมาเลยดูดิ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Enchant นะฮะ อย่าก็ แล้วก็ Enchant ได้นะฮะ มันมันอาจจะดูตอนที่ผมอ่านคลิปอาจจะดูวิแหลกชิบหายเซิร์ฟนี้ไม่ได้เลยไม่ใช่นะเพราะว่าผมใช้ mod เงาด้วยนะฮะอ่าถ้าเกิดผมปิด เนี่ยลื่นปื้ดเลยนะ อ่าแต่ผมชอบใช้มันสวยดิ ถ้าไม่ได้สร้างอะไรผมก็จะใช้ mod เงา ต่อไปตัวนี้ก็คือระบบเคลียร์ขยะนี่เองนะฮะ นี่ฮะวงจรเมื่อวงจรไปถึง redstone ก็จะทำการเคลียร์ขยะนั่นเอง อันนี้ก็สร้างเล่นๆนะฮะ ไปดูส่วนของโซน warp มั่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่ตกปลากับว่ายน้ำแบบอุ๊ย อ่าไม่ใช้ shader ก็ได้ครับเพื่อเพื่อความไม่ lag นะฮะ นี่ก็คือจะเป็นที่ตกปลาอันนี้ก็อีเวนต์ฟรีกระโดดไปให้ถึงข้างบนสุด ถ้ามาดูเมืองก่อนนะฮะ ผมก็สร้างคนเดียวก็เลยทำเมืองไปด้วยนะฮะ ก็เมืองนี้อาจจะมี staff ช่วยสร้างนะฮะ อ่ะแล้วผมจะมาทำ quest กันเลยดีกว่า ทำ quest นะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนเลยดีกว่าว่าทำ quest ทำยังไงมา กดดินก่อนนะฮะ quest เริ่มต้นทำได้แค่หนึ่งครั้งนะฮะถ้าทำเกินหนึ่งครั้งนะฮะ ผมจะแบนนะฮะ แต่ไม่แบน ไอ พี อ่ะ คลิกขวาที่ city ศูนย์นะเอาดินไปใส่ อ่ะ คุณก็อ่านเองแล้วกัน อืมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมาแก้ให้ มันขึ้นวอวออย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูเลยกัน ก็เอาสมุดนี้ แลกกับอันนี้ ชึบ พอแรกทานตะวันก็ไปหาซิตี้สองนะฮะ แม่งเอ้ยปัญหาเซิร์ฟก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ โคโลมันไม่ค่อยดีฮะเปิดเปิดแบบถูกๆนี่ก็จะวอลวอลเหมือนกัน อ่ะ อ่าแล้วก็มาตรงนี้ฮะ แล้วก็ให้มาตรงนี้นะฮะ มาที่ซิตี้สองนะฮะชึบชึบอ่าอ่าไม่ได้มันยังขึ้นรอรอ มันบอกให้ไปขึ้นรถไฟฮะทัวร์รถไฟฮะ กดรถไฟได้เลยฮะ นี่ฮะ อ่าฮะ กดรถไฟไปมันก็จะนั่งฮะพาเรานั่ง อ่ามันจะมีขึ้นมันก็จะมีขึ้นส เวเปอร์เหมือนคือหรือกระซิบนั่นเองฮะนี่ตัวนี้ก็ตกอ่ามันจะเขียนอยู่ดูตรงมุมขวาของด้านล่างสิ นี่ก็จะเป็นบ้านเป็นบ้านของลุงลุงลุงนะสร้างเล่นๆ เซิร์ฟก็เพิ่งเปิดมาสี่ห้าวันมั้ง น่าสี่ห้าวัน นี่ร้านอาหารนะฮะตรงนี้ ตัวนี้ก็บ้านใครไม่รู้ ไก่น้อยนะตัวนี้ไก่น้อย อันนี้ก็เป็นบ้านเป็นพวกบ้านลุงอะ ถ้ามันไม่มีขึ้นก็มันก็ไม่ต้องสนใจเพราะเป็นบ้านลุงนะตัวนี้ก็จะเป็น shop นะฮะ shop ที่เมือง ก็ยังทำไม่เสร็จไม่มีเวลาทำทำคนเดียวด้วยไง แล้วก็อาจจะมี staff มาช่วยเป็นบางวันบางเวลานะฮะ นี่ก็คือภารกิจนั่นเอง นี่เป็น quest สามจุดหนึ่งนะฮะบ้านมิสเตอร์วาย มิสเตอร์แร่นะ ไม่ <laughs> รู้จะตั้งชื่ออะไรตัวนี้ก็เป็นโซน warp นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซน warp อ่ะ นี่เห็นไหมเขียนว่าโซน warp เอาล่ะครับก็ถึงจุดหมายแล้วเราผ่าน แมวดิ้งอ่ะ คนก็เข้าเยอะอยู่เหมือนกันนะวันหนึ่งก็สิบกว่าคนนะฮะ อ่ะพอเข้าเสร็จก็มาที่ quest สี่จุดสองแต่ก็พยายามผมขอแนะนำว่าอย่ารัด quest เลยดีกว่านะมันจะไม่สนุกนะฮะถ้าไม่รัด quest นี่สนุกมากๆเลย นี่ก็อ่ะ อันนี้ อันนี้อันนี้ให้เราไปหามิสเตอร์ วาย อี นะฮะ ก็ลองไปเดี๋ยวผมมาเขียนให้ใหม่นะฮะ อ่ะหลังจากจบคลิปนี้ผมจะมาเขียนให้ จึ๊บ อันนี้ก็จะให้ไปหา แร่ลาพิสหกสิบสี่กับสามสิบหกก็เป็นร้อยอันนะฮะ อ่ะผมหาละ อันนี้คือใบเสร็จการลงโทษนะฮะ คือเหมือนเล่นเกมแพ้มาก็ต้องโดนลงโทษประมาณนี้ อ่ะแค่จบแล้วฮะแค่นี้จบแล้ว แต่ลาพิถัดจากไหนก็ไปขุดแร่เอาเนาะคงจะรู้กัน เซิร์ฟผมก็ พ่อออกกันอ่ะก็เอาไปเสร็จการลงโทษไปให้เขาเนี่ยอย่าเพิ่งให้ทีเดียวอย่าเพิ่งแลกสมุดมาสามอันนะฮะ เอามาหนึ่ง ปึ๊บ อ่านก่อนก็ได้อ่านก่อนก็ได้ แล้วก็มาเอารางวัลฮะรางวัลก็คือเพชรสามก้อน ถ้าถ้าเอาเพชรถ้าคุณเผลอกดเอาเพชรหกก้อนก็คุณก็จะไม่ได้สำเร็จ quest นะฮะก็แค่เอาสามก้อน แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งซุป quest end แล้วก็เอาเนี้ยอันเนี้ยมาแลกปุ๊บเป็นอันนี้ ปุ๊บแบบคือคือแบบอาจจะกลายเป็นพลเมืองไงพลเมือง กลายเป็นพลเมือง เหมือนแบบที่เรามาที่นี่เพราะเราต้องกลายเป็นพลเมืองดี เอาเวรกรรม อ่ะ อ่ะเราก็ได้สัญลักษณ์ตามเป็นพลเมืองละ แล้วก็ต้องเอาไปให้ไอเนี้ยไอไอแก่ นี่ไงเราก็จะได้ แต่เราต้องทำอย่างนี้ เอาอันนี้เป็นแรกแล้วก็อ่าน end quest นะฮะ แล้วก็เอา end quest เนี่ย มาแลกแค่นี้คนก็กลายเป็นพลเมืองละ ก็จบนะฮะ อ่ะต่อไป เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่า <laughs> ผมก็ ไม่ค่อยมีฝีมืออะไรนักหรอก อ่ะไปมาดู สร้างบ้านนะฮะ ปึ๊บอ่า มาเลยก็ไม่ชอบเลย เออนี่ อ่า นี่อยู่ใกล้ๆสปานะฮะ เพราะผมไม่ค่อยมีเวลามาเล่นด้วยผมก็เลยสร้างแบบรีบๆนะฮะ ก็มีคนมาสร้างบ้านนี้อยู่นะฮะ โอ้ยไวไปเอาแค่ฮะ โอ้ยบินแล้วนะอย่างเงี้ย เก็บมันนี่ไงฮะที่ผมเผลอว้าไปตอนแรกคือตรงนี้ เนี่ยตีซะ ไอ้ เซิร์ฟผมนะดาบ ดาบมีบวกถึงสามหมื่นสองนะฮะ นี่ โอเคนะฮะไป spawn กันได้เลย อ่าส่วนสุดท้ายก็คืออีเวนต์นะครับ อืม เดี๋ยวคลิปหน้าไม่ก็พรุ่งนี้ หรือผมจะอัดกิจกรรมให้อีกนะครับ ก็หมดแล้วเซิร์ฟเราหมดแล้ว นะฮะ ก็อยากให้คนเล่นเยอะนะฮะถ้าเกิดคนเล่นเยอะเติมเยอะ จะมีกิจกรรมแจกบัตรทูด้วยครับ ไม่เอาแจกจริงนะฮะ เคยแจกมาแล้วบางเซิร์ฟนะฮะ น่าจะ เอ็ม ซี Rainbow มั้งที่ เอ็ม ซี Rainbow มั้ง เอ็ม ซี Rainbow ครั้งแรกเลยที่ผมตั้งชื่อเป็น เอ็ม ซี Rainbow อ่ะ เออ งั้นก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากละ โอ้ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็หลั่นล้ากันให้เต็มที่นะฮะ อ่ะ งั้นไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ